ความงดงามล้ำค่าของเครื่องปั้นดินเผาศิลาดลเครื่องสังคโลกสมัยสุโขทัยที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักทั้งในและต่างประเทศ แต่กลับมีอุปสรรคในการส่งออกนะครับ นั่นก็คือปัญหาเรื่องน้ำหนักที่ส่งผลให้ต้นทุนด้านการขนส่งมีราคาสูง คุณพงษ์ลักษณ์สุวรรณมาลีผู้ประกอบการแห่งพงศรีนครศิลาดลจึงมีแนวคิดพัฒนาและปรับสูตรเนื้อดินให้มีน้ำหนักเบาลงเพื่อความสะดวกและประหยัดต่อการขนส่งครับ
ปัญหาของเราเกิดคือการแตก เสียหายน้ำหนักมากเพราะว่าเราวางซ้อนๆกันเนี่ย ในด้านขนส่งเนี่ยเราเคลื่อนย้ายไปทีนะ ไอ้ตรงนี้แหละทำให้เรามีความคิดแก้ไขจนถึงก้าวเข้าไปสู่ที่ iTAP
การปรับปรุงสูตรดินให้มีน้ำหนักเบาแต่ยังคงคุณสมบัติเดิมทุกประการจึงเป็นโจทย์งานวิจัยที่สำคัญที่อาจารย์มาลินแรปผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยศิลปากรภายใต้โครงการสนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยีของอุตสาหกรรมไทยหรือ iTAP ของศูนย์บริหารจัดการเทคโนโลยี สวทช.ได้เข้ามาเป็นที่ปรึกษาและร่วมกับโรงงานปรับสูตรเนื้อดินที่จะต้องมีความเหนียวและการหดตัวไม่ต่างไปจากสูตรเดิมนะครับ
ทางพงศรีนครศิลาดลนะคะ ก็ได้ติดต่อ iTAP ว่าเขามีปัญหาว่าผลิตภัณฑ์เขาน้ำหนักมากเกินไปนะคะทำให้มีปัญหาเวลาขนส่ง ก็คือเอาดินของเขามาผสมกับสารปรับสมบัตินะคะ เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง แล้วก็เพื่อที่จะปรับสภาพ ในการขึ้นรูป จากนั้นเมื่อเราทำการบดผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเติม สารที่เป็นวัสดุเบา เราสามารถลดน้ำหนักได้ตั้งแต่ 10-40% เลยค่ะ
ความสำเร็จของการปรับสูตรเนื้อดินจนได้เนื้อดินที่มีน้ำหนักเบามาทำให้ผลิตภัณฑ์มีน้ำหนักเบาขึ้นจึงประหยัดค่าขนส่งแต่ยังคงความแข็งแรงทนทานและคุณภาพที่ดี
สู่กระบวนการเขียนและเผาก็ดีผลออกมาก็เป็นที่น่าภูมิใจอย่างยิ่งว่ายังมีสีเขียวไข่กาแตกลายงาคงเอกลักษณ์และในวิถีแห่งความเป็นไทยอยู่ เหมือนเดิม ที่เราต้องการโดยเฉพาะน้ำหนักสามารถเบาขึ้นได้มาก
โอ้โห น่าปลื้มใจจริงๆนะครับไม่เพียงความสวยงามเท่านั้นเพราะตอนนี้ผลิตภัณฑ์ศิลาดลยังมีน้ำหนักเบาสะดวกต่อการใช้งานแข็งแรงทนทานแม้นำไปใช้กับไมโครเวฟก็มั่นใจได้ว่าปลอดภัยไร้กังวลนับเป็นผลงานวิจัยที่ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคยุคใหม่จริงๆเลยครับ งานวิจัยไทยเพื่อคนไทยและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของชาวไทย